อ่ะเมื่อมืด
มุมนั้นก็ไปขี่
เมื่อมือนั่นบ่บ่พ่อพอเฒ่าไม่เฒ่าเนาะเอาเฮาก็เริ่มต้นใหม่เมื่อใหม่อีก เนาะน้องไปเข้าเนาะเนาะเนาะลูก อีพ่อนุ่งส่งให้ก็เด้อ อันนี้คือเสื้ออากอยกับอลิตาซื้อให้เด้อขอบใจหลายๆ ซื้อให้หลายสุดเติมหาสี่หาสุดพุ่นเนาะ ซื้อให้ลูกบ่แม็ก มือเพิ่นมายามอะไร เดี๋ยวนุ่งเครื่องให้ลูกก่อน นุ่งส่งให้ลูกสาวก่อนเด้อ ลูกสาวอีพ่อแม็ก เนาะลูก เดี๋ยวพ่อไปเอาแพมเพิร์สให้ก่อนเด้อลูกเดี๋ยวถือมือนำกัน แพมเพิร์สหนึ่งอัน
ไปลูก อะกุ้ยอันนี้ เมื่อยน้ำลูกคอยเด้ สิลับ ถือเมื่อก็ได้คอยถือละสะทงทุกกู
และ
อันเพื่อนไป ถืออันหนึ่งเลย
อืม
อ๋อก็เมื่อยน้ำลูกคอยเด้
เบิ่งเบิ่ง
ได้จังหวะ
เหมือนเลยรับรถบ่
ที่เมื่อไรรับโหลดว่าลูกนี่นี่นี่ปรุงใส่นี่เด้อ
อืมอืม
ห้ามเห็ดเพียงเฮ้ย
ฮะ
เห็ดเพียง
ฮะ
คือไห้ บุรุ ไม่โป้งเป้งอันนี้ไม่โป้งเป้งโป้งปังอันนี้ฮะเนาะมันขี้ไห้อันนี้
อืม
ไปกินน้ำก็ได้ลูก กินน้ำก็ได้ลูกสาว
สิขึ้นรถยามใดแล้วแม่นแม่นรับรถนะ จักไปไกลไปไกลสำได้รับไว้ก่อน เดินทางสิบกิโลก็รับจนสิบกิโล
ไป
ไป
ที่ได้สายมันหนูลูก
ไป เลยอ่ะถือ เออไปไปไปรถก่อนเลยกลับมาใหม่
มันมีมือขึ้น
คอยไป
ถึกลมค่ะ
เดี๋ยวค่อยไขอันนี้ก่อน
ลมมันแห้งก่อนจะไปให้มันกินอะไร เรียกมันถึกลมแต่มันแห้งเลยลม
ไป
นมค่ะจะเอาละขวดนมมัน
ขึ้นขึ้น ในหันแหละ
ขวดนมมันละ
อืม
ละตรงเต็ง ตรงเต็งตรงตัง ตรงเด้งตรงเป้ง หนักมึงลงเบียกเด้อ
รถก็ว่าสิล่างมา มื่นเช้าจังล่างเด้อ
มื้ออื่นเช้า
ว่าอีหลี
ไปแรงสากในเด้อเป็นรถจักรเด้อ
ว่าสิล่างเมื่อใดก็บ่ได้ล่างมันอับ
เอาพวกแขนมู เขาละสิมือ เขาบอกมันนี่เลย
ใช้กระเป๋าเงินเจ้าเอาแล้วบ่
เห็นอยู่มันตั้งอะไรเนาะปกชื่อหัวหลุดอยู่เลย
เออเอาใจเจ้าซะมามอดแหละเออเห็นหงแล้ว
มันสิเข้าสามเดือนแหละ มันหัวแหละ
อืม
ลูกสวรรค์ก็หัวเลยได้อีเพชรมันนี่
อืม มาได้เงินใส่น้ำมัน
ใจแสนหนึ่ง
<laughs> เออได้มันบริไกลเนาะ
ปักคำสีมันนี่ จักไพ่อันลุงน้องเราเอามาอันเห็ดนะถามคนเลยเลยเขาสิรู้จักเขา สิรู้จักเขา มักมักหยอกคนเลยเลยได้ลุงน้องเราเอามา
อืม
จักไว้ผมเอาจัก ป้าคันแม่นคันแม่นยานหูขายเนาะอันนี้
เริ่มเป็นแล้วบักกระเดากง
เออคันมันคันมันปองปองแห้งขึ้นนะคันมันคันมันปองยาวขึ้น งานหูขายได้เป็นแสนไปได้กบจะเป็นละได้เป็นสามสี่แสนไปได้
อืม
นี่น้อยได้โลสิบห้า เนี่ยพระเจ้าบ่ได้ออกมาไก่เนาะ
อืม
และ คัน คนอื่นก็บ่ได้เอาขายเนาะ
กำลังมาประเด็นรถรถตำกันบ่
อันนี้รถตั้มกัน เขาสิไปบ่ได้เด้อนี่ เขายังบ่ได้เอาหนีเลย
ไปบ่ได้ซัมพอ คนเจ็บเป็นอะไร
บ่ได้เจ็บบ่ได้นะ
เจ็บบ่ฮะเด้ แม่นนอนอยู่หั่นบ่
รถอันน่ะนอนอยู่หั่นรถ บ่แม่นคนได้หรอ เฮ็ดอะไร
อ้าว
สิไปได้บ่ได้เฮา
บ่จักแหละ พี่น้องข้างหน้า
เออเขาให้ไปทางนั้นติบ่แม่นบ่แม่น เออเขาให้ไปทางนั้นเขาควักไปทางนั้น
อืม เออเออ รถตำกันพี่น้องเอ้ย
เจ็บอะไรบ่
จักแหละ
เออฆาตกร เขาตับพระบาทแรง
รถจักรตำกันเนาะ รถจักรนักเรียนกับรถจักรอัน มันเจือกแล้วมันตามกันบ่จัก
แม่รถ แม่รถไม่ไม่น้อยบอกไม่น้อยก็นั่งอยู่
กับรถอัน คนไปซื้อเครื่องแบบรถจักรเขามัด ไม้ใส่ตั้งท้ายมันนะมัดไม้
เออ เขายันแบบ
สี่แจนะแล้วก็ไว้อาศัยยางหั้นนะพี่น้อง
เออเขาเขาเขายันเออเขายันแบบว่าไม่อันนั้นนะเฮ้ยจำนะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตามกับคันนั้นหรือบ่เขาเห็นเขาจอดอยู่ข้างๆเนาะ
ที่ได้เจ้าของรถจักรตัวมันนอนอยู่เนาะ
บ่จักแหละแม่นไปโรงพยาบาลแล้วบ่หรือว่า หรือว่าอยู่ในหั้นข้อยก็บ่จัก ข้อยก็เห็นพร้อมกันกับเจ้าเนาะ ไป ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่จักสิอยู่หรือบ่ยังบ่อยู่คือเก่า
อยู่โทรันแหละโทรันแหละ อยู่แล้วไม่ตู่เลย
ผ่านมาจนวันที่เท่าไรแล้วมื้อนี้ ผ่านมาจน
วันที่แปด
วันที่แปดวันที่เก้าเลยเนาะ จังมาอันนั้น มาให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามัดแขนปีใหม่วันที่เก้าเลยวันที่แปดเลย
กับพี่ใหม่คือกันนั่นนี่ก็
เออมันก็เป็นปีใหม่เขาก็รู้จักอยู่ดอกปะ
ป่ะถือเอาเด้อให้ทงเทียนหน่อยเด้อ
เออปะ
ถือขึ้นเฮือนปุ๊บ ปลูกป่ะ มาประตู
ธงเทียนนี่ใช่ เอ้า จักเพิ่นถือไปจังขึ้นแหน่เออ จักในใส่ธงเทียนเนาะ เฮาก็สิฮู้บ่เนาะ หือ ไม่ อันนี้
นั่งหัวเจ้า เรา
นอนเห็นมันเบ็ด
เออ นั่นมันมือ
อืม
นั่นมันมือ
พอคนละลาเขาพูดละลาเขาผัก
เห็นแล้วบ้าง
เสือมาไว้เขาร้อนแหละ
นอนวัดที่ แม่หากระจายมากกว่าในสังกระจาย เฮ้ยมันนี่อัน
ไปหมดเลยที่
เรียบร้อย
อืม
ฮะ อืม สี่ แต่คอยมารถตำกันในในหวยถอนฮะเนาะเฮ้ย
รถรถบ้านไหน
เห็นเขาแม่อีน้อยอยู่แม่รถเขาแม่อีน้อยบ่เขาว่าแรงแล้วก็เขาอีแม่อีน้อย
มันสิแล่นแล้วนะกันว่านั่นน่ะ รถเสียง
รถจักร
อืม รถรู้จังว่า ไปตำกันอยู่กลางทางเลยเลย
อืม
จอดไปสิ
อืมในกลางทางรถเนาะเอามา
อืม
ห้า มัดเมื่อแล้วก็ไปแรงแล้วก็ตื่นได้อเด้อ
มันนอนกลางเว้น
ตื่นแล้วก็
แล่น
ลูกมามึนตาใหม่
คืนมันก็อยู่เล่น
หยอกเนี่ยนี่มันหัวแหละมันหูจักความแหละ เขินเออไปสิ
กลางเว้นมันก็ นอนกลางคืนมันก็ลุกเล่น
มันเฮ้ยโทรศัพท์คอยอยู่รถผูก
อืม
จักโมงเลย ห้าโมง
อืม
ปาลงไปลงไปเอาเนี่ยไปเฮ้ย ไปแม่นเขาให้โพสต์นะบ่ ไปเอาไป ไปไปนางเลย
หาก็ฮอดบ่ได้ผู
เพียง
ฮอดตา
อืม ดีให้ผูกแขนให้อีหลาเลย ผูกแขนซื่อๆเพิ่นว่ายังเป็นมืออื่นมือ
อีเพียงไปสิได้เฉยสิ
ก็นอนนั่นเด้
ฮะ
ไอ้เพียงก็อยู่นำกันหั่นแหละโอ้ยจังแม่นไอ้แม่ตุ
มันนี่แห้ง
ของโพดโพดให้แน่ โพดงานให้ โพดลงสตอรี่ ไปนั่งบัดนี้ เอาแค่ผูกแขนไว้ก่อน แค่ผูกแขนกา บูชามาแต่พุ่นพอได้เด้อ วัดนกบ้านนกปักช่องพุ่น พอดีมือ มือบ้านเฮาโลดมือสิเพิ่งสิเทียนบ้านเฮาโลดมือจูดศพ
มันมันสิบสาม สี่ก็บุญบ้านเฮา
ผูกแขนให้อีลาอันนี้ แขนให้อีลา แขนให้อีลา
แม่ไม่ได้เชอรี่เพียงผู้แก่แขนนี่
ยังสิผูกและผูกแขนซื่อๆมันสิมีมือมียามว่าเจ้าผูกแขนซื่อๆไว้ผูกแขนอย่างอื่น
เออชื่อกับช้ำนี่ก็ยังขายทีนี้แต่เว้นตายนี่ฮะก็มาผูกแขน
ผูกแขนปีห้า
ยังไม่คิดจำโบงเลย
ฮะ
ใครผูกแขนจะซื้อมาหลายบ่
เดี๋ยวถือมา
เออเพราะว่า ขอในเด้อมืออื่นกูสิไปบาท
เพียเพียง
ขอว่า ไปเห็ด บาทยายเขียว
มีจากไรจากเซน
สามเซนก็ได้
เออ เออให้อีแม่ตู้ผูกให้ อีหลากอะเส้นหนึ่งก็พอแล้ว
หรือว่าเอาไว้ช่องเซนก็ได้เด้อ
เออ มาได้แม่ปันนี้มันสิคำมันสิมืดค่ะ
อยู่ที่ไหนขัน
เอาเกิดมาไปดอง มอนตรงในฝาส
ขันหนอก มันบ่เห็น
ผู้ผู้ในตู้ก็ละขึ้นไปมาคุณผู้ ถ้าคุณในแม่
มาสิ
บ่เห็นหงได้วัดสันได้
ลูกหาแต่ขันหน่อยขัน
ไปหาคันในหน่อย
ขันเคยใส่
นี่มีอ่ะ มีแล้ว
ใช่ นี่เลย
ตู้
เฮ้อ
มานี่หน่อยๆนึง
ไปเนี่ยไปหันกันหน่อยหนึ่ง นอนอย่างเดียวลูกเลย
เจ้าบุค่อยได้ลูกให้ ถามคนผู้เดียวบ่ชมผู้เดียว ย้อนมันย้อนเนื้องเจ้า เรื่องมัดก็ได้ถึงแก่ งูนอนที่ได้นอนว่ะ ทำมันลูกมันมีผู้ให้เด้ ลูกมัดคืนบ่ได้นอน
เจ้าหันไทยเอาหันลุงบ้านลุงตุง
หลายมือมันยาชอย ได้นอนแน่
ขึ้นไปบัดนี้
พี่พี่พี่มาพี่
ขึ้นไปพุ่น
บ้านผู้ใดบ้านลุงตุง
ฮะ
บ้านลุงตุง
นี่ บุญแห้งเนาะ
บ้านห้วยกุด
บ้านลุงตุง
บุญให้
จังหวะเพียงมันเอิญเรามันเอิญเราเองมันบ้านลุงตุง
บุญให้เลย
อยู่ทางขาแขกพุ่นขึ้นทอกันแม่แม่ขึ้นเห็นทอกันแม่แม่ตู่
แน่
ขึ้นนางเห็นทอกัน สมัครกันได้
มันให้ฉันให้ ย้อนเยื่องเห็นชีงทัวมันเฮืองมันบา
อันนี้ เอา อันนี้เอามาสมะอันเอามาขอขมาอีพอ
ไปนอน
อันใดที่อันปีใหม่ปีเหลือนแลนใดที่เฮาเว้าบ่ดีหรือว่าอิหยังกะ อโหสิกรรมให้ อันนี้เอามาสมะอีแม่อันใดที่เฮาเว้าบ่ดีอิหยังกะให้อันอโหสิกรรมให้กันบ่ให้มีบาปบ่ให้มีเวรบ่ให้มีกรรม กะอันนี้ขอขมาอีแม่ตู้อันนี้หั่นเออ
อืม
เว้ย
อันนี้ก็คือว่าลูกมาฉบัดฉมา
ปีใหม่
มีเว้น
เนาะ
ปีใหม่ปี
ดีไม่แห้ง
เหลือนแหละ
เว้าโพดเว้าเหลือก็พ่อแม่ก็อภัยให้ลูกให้เต้า
อืม
อืมบ่ถือชาหานับ ว่าใดก็ดีเนาะแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปก็ ปีใหม่นี่ก็ขอให้ลูกเต้านี่อยู่ดีมีแห้งร่ำรวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังมโนหมาย เฮ็ดว่าใดก็คือเงินก็ให้ได้เงินคือทองให้ได้ทองเงินทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้ากระเป๋าลูกอยู่ชูยามเด้อลูกเด้อ สาธุ
เห็นว่า
มีความ
แต่ว่านี่
มีความสุขความเจริญต่อไปอืม
อืม อยู่ที่ไม่แห้ง
อืม
ให้มันให้ยืน
คือได้ผูกแขนบ่
ผูกแขนอีหลา
ละน้อยบ่อันนี้
เออผูกแขนอีหลาเส้นก็ได้ผูกให้
โอ้มา
มาลูกมา
คือได้ให้ย้ายบ่ผูกบ่
ให้ยายผูกให้ก็ได้ให้ฉันจับผูกอ่ะคนละเส้นก็ ฉัน ก็ได้นะลูกเนาะ ผูกแขนปีใหม่
ง่ายมันเบิ่งเอา เบิ่งหาผูก
ฮะ ไอ
ว่าง่ายมันเห็นหงผูกว่าอ่ะ
อืม
อ้าว
อันนี้มีบ่
แขนอีหลาอะไรนะเนาะ
อะไร
อืม
มาแต่วัดพุทธไอ้อันนี้ได้
มันปัดคนผูกนะ
อืม
คนมือไม่เล่า
อืม
นะหายกว่านี้หายกว่านี้ ก็เจ็บก็ไข้ก็ล้มก็ตายก็ดี
มื้อนี่บ่นอน
แค่นี้เมื่อนอก
นอน
อืม
ออกเมื่อไกล และเคาะเป็นเวรกรรมก็ดีเคาะมือเว้นเข็นมือเศร้าเคาะเข่ามาแรงก็ระงับกับหายเสียแต่มือนี้วันนี้ ตั้งแต่นี้ต่อไปเคาะบ่ให้เห็นเข็นบ่ให้พอให้ตกไปน้ำปีเก่าพุ่นปีใหม่นี่ขอให้อยู่ดีไม่แห้ง
ไม่จะหลับได้รวยต่อไปบ้าง
อ้าวมาจนมีแต่ร่ำแต่รวยเด้อมาเด้อ
อืม
ดีไม่แห้ง
ขวัญหลาน
เบื้องงาน
อืม
มันหรือไม่แห้งต่อไป
อืม
อืม
ไม่ได้คอด
อืมให้สิคอเขาทัก
อืมนิดหน่อยเนาะอืม
มาเด้ อ
อืม
หรือไม่แห้ง
ขวัญเฒ่าเด้อ
ขวัญนี่นางนี่เด้อใหญ่ผู้ลุงสูงเพียงแม่เพียงพ่อ
มาอยู่น้ำ พ่อน้ำแม่น้ำเฒ่าน้ำแก่นี่เด้
อืมอืมอยู่ดีไม่แห้ง
อน้ำลุงน้ำตานี่เด้
ไปต่อยังฮัก
อ
อืมเจ็บจุไข่อืม
เป็นรักแก่ทุกคน
อืม
ให้
เป็นอยู่ดี
นันให้
ใหญ่เพียง
มีแห้ง
ยืน
ลุงสูงเพียงพ่อเพียงแม่อยู่ดีไม่แห้งบ่เจ็บไข่
กินข้าว หากินปลาสุกทงหน่อยมีแห้งได้ไปมาใหญ่ยางเด้อ
อืม
เออให้ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงพ่อเพียงแม่เด้อให้ได้เพิ่งพาละอีกเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
เห็นหู อืม อืมอืม
เจ้าเงินสาธุ
อืม อืม
มาให้ไม่แห้งต่อไป
มาขวัญ อืม ไอ้ชูให้ชูห้องกลางคืนดี
ผู้ไทยผู้ให้ผู้เลอนอนคำของเพิ่น ไม่แขกไม่จอน
อืม
เอามา
มัน ขับให้พูดให้ดีๆไม่แห้งจนต่อไป เก็บมาได้ใครบ่ให้มี
อืม ร่ำให้รวย้
โอ ยมันยืนมันยืน
ไม่ได้ให้นี่เลยคักอีก ก็ไม่ได้นอนเมื่อคืนมาแจ้งที่ว่าเพียงคัก
ก็บ่ให้นะ คน คนเหมือนสองมือมองเงินเขาก็เขา
อันนี้โอ้บุญพระเจ้า
รับ
สีสีเด้
บุญอลี
อ
บ่ลูกอีพอตุมัดแขนให้กะลับบ่ลูก
เออให้มีลูกมีย่านสีเด้ อให้มีอายุมันยืนเด้
อ๋อมัน รับ
อสาธุ
ทอนช้อนเนาะมาขวัญบัดนี้
ไม่ เออหกมา
ขึ้นรถนี่ว่าจะขึ้นรถ
จะโคกเสียอีกบัด
ไม่ได้ละ
อืม ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงพ่อเพียงแม่เป็นผู้สาว
จะแขนนี่ หมด
กบเก่าเท่ายืน
อืม
อ่า
แม่
อืมจะได้ใช่
อันนั้นแหละ
มามา
แขน
เอาก่อนนี้ดีกว่าเขามาเด้อ
มาขวัญพอง
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ดีไม่แห้ง
คนมันต่อไปความเจ็บ
มัน
มันแย่
บ่ได้ความไข้
ยืน
เลยว่า
บ่ให้มี
ดี
ว่า
อืม
และจะเข้าที่เขาต้อนรับปีใหม่ให้บ่รับไปนำปีเก่าปีใหม่นี่ให้มีแต่ร่ำแต่รวยมีแต่โชคลาภเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม นอนสิบ่
นอนหลับ
ที่ได้หาย
ไม่ละ
ผูกแขน
เออ
มา
นั่นได้สอง
โมโห
แขน
ไม่แล้วก็เช้า
ลายสีขาวเด้ เบิ่งดูในถุงข่อยแม่นยังมีอยู่บ่บ่ หรือว่าเบิดแล้วข่อยก็บ่ได้เอาออกมาเบิ่ง
เอาไปวะ
เอามาแต่วัด หมดละ หมดละ
นี่ไง
เออยังเส้นหนึ่งผูกเอามาแหละแล้วก็
มาแหละ
เอาประตูผูกเอา
อืมหายวันนี้หายวันนี้ดีกว่าเขามาเด้อ
ว่า
ให้อยู่ดีมีแห้งเลยมาพร้อมลูกพร้อมเมียนี่แหละ
ไม่แห้ง ไม่เป็น
ให้หมู่เจ้าเบิ่งกันได้หักกันแพงกันได้แต่มื้อนี้ต่อไปก็ให้หมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวย
เจ้า
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
โหนอน
อันว่าความเจ็บไข้ให้หนีไปไกลห่างเด้
เป็นเข้าประตู
อคันเจ็บหัวแต่ปวดท้องให้บุญป้องไหลนี้เด้อลูกเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
คันขึ้นรถแห้งเต๊ะ
ชื่ออันน่ะ
ใจยืนหนึ่งสอง
มันเหรอวะแขน
อืมมาละเอามาสิ
ขึ้นรถแล้วก็รับแล้วเนาะ
อืมรับอยู่รถสิละ จน
อ่ะเฮามาอีกมื้อที่เก้าเนาะพี่น้องมื้อที่แปดมื้อที่เก้านี่แหละ กลายปีใหม่มาหลายเติบก็มันเป็นปีใหม่หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็พ้อเนาะพี่น้อง มาเมื่อวานนี่บ่พ้อเพราะว่า เราไปกลมันนะพี่น้อง แม่เฒ่าไปกลมันเนาะ ส่วนพ่อเฒ่าก็อยู่อยู่ดอกแต่ว่าบ่พ้อหน้าพ้อตาก็เลยบ่บ่คบกันเนาะเฮาก็เลย บ่ได้ให้มัดแขนหลานวานนี้ มัดแขนลูกแขนหลานนั่นแหละมัดแขนน้องไปเข้าให้ ให้ทางอัน ให้ทางแม่สาวพร พ่อสาวพรมัดเนาะ แล้วก็แม่ตู้ก็คือ แม่ของแม่สาวพรเนาะผู้เฒ่าๆนะก็ มัดแขนให้หลาน ส่วนทางบ่าวแม็กนี่ บ่มีพี่น้องเอ้ย มีแต่อ้ายก็คือลุงพันธุ์นั่นแหละพี่น้อง ลุงพันธุ์ชาวนา Channel นั่นแหละ แล้วก็กับเอื้อย ส่วนพ่อแม่ก็บ่มีเนาะ มีแต่อ้ายเอื้อย เอื้อยนี่ สี่คนเนาะพี่น้อง เอื้อยเอื้อยนี่สี่คนแล้วก็อ้ายผู้หนึ่ง ครอบครัวบ่แม็กก็ยังเหลือส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อบ่แม็กก็เสียแต่บ่แม็กประมาณห้าหกปีพู้น ส่วนแม่ก็เสียประมาณบ่แม็กสิบปลายปีเนาะ สิบหรือซาวนี่แหละ บ่แม็กก็จำบ่ได้เนาะ ก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็มาหาแต่ทางเมียนี่แหละมาหาให้ผูกข้อผูกแขนก็ส่วนทางบ่าวแม็กก็บ่มีเนาะปีใหม่ก็บ่ได้ไปไหว้ธาตุพ่อธาตุแม่ซ้ำบ่าวแม็กก็ได้ ปะพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกด Subscribe ให้บ่าวแม็กเนี่ยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะก็สิอัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆเพื่อน้องใบข้าวเติบโตเพื่อน้องใบข้าวใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะก็ถ่ายแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย Happy New Year เด้อ